สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสับขาเลาะกับผมวันนี้มีแนวทางฟุตบอลมาอีกหนึ่งคู่เช่นเคยนะครับเป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็น บาเยิร์นมิวนิกนะครับเปิดบ้านมาเจอกับเลเวอร์คูเซ่นครับผมเรามาดูฟอร์มการเล่นของทีมเจ้าบ้านนะครับ ชนะ4ครับแพ้1ครับผมเรามาดูฟอร์มการเล่นของทางด้านทีมเยือนบ้างนะครับชนะ5ครับผม มาดูแมตช์ล่าสุดของ บาเยิร์นมิวนิกนะครับที่เตะล่าสุดไปนะครับชนะกากลัดบักมา2-1ครับผมแล้วมาดูทางด้านทีมเยือนบ้างนะครับเป็นเลเวอร์คูเซ่นนะครับที่เอาชนะเอเคนนะครับ4-2ครับผม เรามาดูแมตช์ล่าสุดที่เคยพบกันของทั้ง2ทีมนะครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับแพ้ให้กับเลเวอร์คูเซ่นไป1-2ครับผม ดูจากสถิติรวมๆแล้วนะครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่เอาชนะเลเวอร์คูเซ่นมากที่สุดนะครับผม คู่นี้นะครับฟันธงไปที่บาเยิร์นมิวนิกครับผมเจ้าบ้านครับผมเอาชนะได้อย่างแน่นอนครับผมพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับสนใจอยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับปัดขวาไม่ได้เลยครับผม เช่ากระจัดขัดกระส่วนครับสวัสดีครับ